คือที่ ค่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้นะ ก็ ป่าสงวนแห่งชาติ ชื่อป่าน้อยยาวน้ำสวด นะครับเป็นพื้นที่ทั้งหมดที่หัวหน้าดูแลทั้งหมดอยู่มัน103,000 ไร่นะครับไล่แต่บ้านห้วยพานถึงบ้านตึ๊ด นะมี15ชุมชน กับ2เยาวชนกลุ่มเยาวชนดูแลป่าพื้นนี้ ป่าพื้นนี้ ดูแลโดยหน่วยจัดการต้นน้ำน้ำมีดอยู่ที่สำนักบริหารพื้นที่ที่13แพร่ นะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ครับ
แล้วที่นี่เคยได้รางวัลอะไรบ้าง
ตรงนี้รางวัล2รางวัลนะบ้านเด่นช่อเด่นนี่นะป่าผืนนี้มีป่าอยู่13,000 ไร่บ้านเด่นนี่นะครับดูแลป่า ผืนใหญ่ตรงนี้แล้วก็เพื่อผลิตน้ำออกมาทำการเกษตรอยู่1,000 กว่าไร่เห็นไหมครับชุมชนตรงนี้ไม่ทำลายป่าเพราะว่าข้างล่างเขามีการจัดการเรื่องของการทำเกษตรในพื้นที่จำกัดได้ประโยชน์สูงสุดน้องเข้าใจไหมก็คือว่าทำข้าวแล้วปลูกถั่วปลูกข้าวโพดปลูกให้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแหละ แล้วที่สำคัญคือชาวบ้านเขาร่วมใจอนุรักษ์ป่าเพราะว่า มีป่ามีน้ำแน่นอน ครับน้ำที่เห็นนี่คือมาจากป่า ครับ
แล้วน้ำตรงนี้ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ใช้ประโยชน์ก็คือตรงนี้เขาก็สร้างเขื่อนดินไว้แล้วก็จะมีการปล่อยน้ำเข้าไปในพื้นที่เกษตรโดยทำเป็นเหมือง ตรงนี้เกือบพันไร่ที่เกษตรจะมีนายฝาย น้องรู้จักนายฝายไหมนายฝายคือคนที่กำหนดว่าจะปล่อยน้ำให้ใครก่อนให้ใครหลัง นายฝายนะครับ กับคนจัดการเรื่องน้ำผู้จัดการเรื่องน้ำนั่นแหละ แล้วทีนี้หน้าข้าวนี่เขาจะไม่ค่อยจะใช้น้ำเพราะว่าน้ำฝน จากเทวดาช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พืชหลังนาเนี่ยพวกเนี้ยเขาก็จะใช้น้ำจากการเกิดกักน้ำไว้แล้วก็จากป่าที่ผลิตน้ำลงมานะป่าก็เหมือนฟองน้ำอ่ะน้องเข้าใจไหม เหมือนแล้วน้องล้างจานเห็นไหมมันก็จะซับอยู่แล้วก็ค่อยปล่อยมาตอนหน้าแล้งค่อยๆ ปล่อยมาแต่ถ้าไม่มีป่าเลย บางคนหัวโล้นนะครับฝนตกมาก็ฟุ่มเดียว ก็ท่วมหมดทำลายนั่นคือวิถีของคน ที่นี่ที่เขารักป่าเพราะเขาจะต้องการน้ำไว้ ทำการเกษตร ครับ
แล้วมีวิธีดูแลรักษาป่ายังไงบ้างคะ
วิธีรักษาป่าก็คือชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแล ชุมชนได้อะไร ชุมชนได้ในเรื่องของการได้น้ำนะครับ จากการป่าได้เรื่องหาอาหาร หาของป่ามากิน เจ้าที่เราได้อะไร เจ้าที่เราได้ ทีมลาดตระเวนให้ ทีมดับไฟป่าให้ เราปรับหากันด้วยความรัก เราคุยกันด้วยความรักนะว่าเราอยู่ด้วยกันช่วยกัน พอชาวบ้านเขาได้เขามองว่าป่าเป็นของเขาไม่ใช่ของหัวหน้านะ ป่าเป็นของเขาเขาก็ช่วยดูแล หัวหน้าก็ได้ในเรื่องของมีป่าเพิ่ม แล้วก็มีน้ำผลิตให้ลงเจ้าพระยาเยอะที่สุด เป็นลืมว่าเมืองน่านเนี่ยน้ำน่านเนี่ยผลิต น้ำลงเจ้าพระยาได้เยอะที่สุดในสี่ลำน้ำห้วยลำน้ำมันมีปิงวังยมน่านน่านอยู่ประมาณ 45% ขอบคุณครับ
ป่าห้วยซ้อมีที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ ก่อนครับป่าห้วยซ้อนี่เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นที่ทำมาหากินหาของป่าคนในชุมชน
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
ป่าห้วย
ป่าห้วยมื่น เพราะว่า แถวนี้พื้นที่แถวนี้เป็นที่ที่ต้นมื่นหรือต้นกระบอกขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ขึ้นเป็นจำนวนมากพูดติดปากกันไปว่าห้วยมื่นห้วยมื่นเพราะว่าต้นมื่นออกเยอะ หลังจากนั้นกรมที่ดินหรือกรมพัฒนาอนุรักษ์ป่าไม้ก็ขึ้นมาดูสังเกต เพื่อจะอนุรักษ์แถวนี้ก็เลยว่ามันมีพื้นที่ติดกับห้วยซ้อก็เลย เปลี่ยนเป็นห้วยซ้อแทนครับเพราะว่ามีพื้นที่ติดเหล่านั้น
ชาวบ้าน
ที่ดิน ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านเป็นชาวบ้านซ้อ
ชาวบ้านเป็นชาวบ้านซ้อนะครับ
เขาก็เลยเรียกว่า
ห้วยซ้อครับ
ป่าห้วยซ้อ
ป่าห้วยซ้อครับ แล้วก็มีพื้นที่ประมาณ4ตารางกิโลเมตรครับ แล้วก็ เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ครับ ก็เลยเรียกห้วยซ้อ
แล้ว รู้สึกยังไงกับป่าบ้างนี้มั้งคะรู้สึกรักหวงแหนหรือยังไงคะ
รักครับ เพราะว่าประจำปีก็จะมีการขึ้นมาบวชต้นไม้ครับ บวชต้นไม้ช่วยกันปลูกป่าแถวนี้เพราะว่ามีนกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก บางครั้งก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ลงมากินน้ำเพราะว่าด้านล่างตรงนั้นจะเป็นห้วยซ้อนะครับเป็นห้วยอยู่ เป็นหนองน้ำ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งป่าแห่งนี้ถูกทำลายจะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกเสียใจครับ เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารเนาะเหมือนเป็นคลังอาหารของพวกเราที่ว่าพวกเราขึ้นมาหากินทำงานหาของป่าไปแลกกับเงินใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำเป็นต้นน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการบริโภคและอาศัยอยู่
ปลูกข้าวปลูกข้าวด้วย
ปลูกข้าวด้วยครับ เป็นข้าวไร่ข้าวไร่นะครับ
ข้าวนา
ข้าวนา ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับคนที่ขึ้นมาแถวที่นี่บ้างคะ
ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนมา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มาอยู่กันเยอะๆมาอยู่กันเยอะ
ท่องเที่ยว
มาเช็คอินครับมาเช็คอินกันเยอะๆ
สำรวจ
สำรวจกันเยอะๆครับเพราะว่าแถวนี้มีนก
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ที่สวยงามมากมาย
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
นกเหล่านี้อาจจะ สูญพันธุ์ไปแล้วก็บ้าง
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อาจจะมีครับ หายากครับเป็นนก ใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วหายากครับ
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
และมีนกที่สวยงาม บอก เอาภาพ
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม
แล้วคุณนิติกรคิดยังไงบ้างคะว่า
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉัน ไป
เราจะมีวิธีอนุรักษ์ยังไงบ้าง
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้ว
คะอนุรักษ์ป่า
ก็จะมีการปลูกป่า
ตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ไฟเพื่อป้องกันไฟป่า
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ yeah yeah คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ